Trotzdem geschafft gemacht. Und nachher nehme ich
Wow.
Ja, ja, ich bin cleverle.
สวัสดีค่ะ
Dicker.
สวัสดีค่ะ Where we are now? อยู่ไหนคะ
Mann, talk normally.
อยู่ไสคะ ตอนนี้อยู่ไส อยู่ที่ Where we are now? Thailand.
No, from Germ Germania.
No, now where we are?
No, where we are.
Yes. สวัสดีค่ะหนึ่งคน สวัสดีนะคะ สวัสดีสองคนค่ะ สวัสดีหลาย ๆ คนที่กำลังจะเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมียร์ซานเมียร์ Channel นะคะ ตอนนี้นิ่มกับลุงทอมแล้วก็เพื่อนชาวเยอรมันเราอยู่ที่เกาะมุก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 จังหวัดตรังนะคะ เราจะรอเขาดาวนะคะ เหลือเวลาอีก สวัสดีคุณพานิพงศ์ลักขสอนเลยเชียงคานฮันแนว เป็นไดเจ้าอ่ะ สบายดีบอเขาดาวที่เมืองเลยเป็นยังไงเอ่ย อากาศเย็นบอตอนนี้นิ่มอยู่ตรังเด้อ อากาศเย็นสบายดีค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ
Careful what you
อ่าค่ะ ค่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อ่า close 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 music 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 กดไปเลย
Yeah, no.
สวัสดีค่ะ เย็นสบายแมันบ่ค่ะ โอ้ย เย็นสบายแมันบ่
Wo ist er denn jetzt wieder?
สวัสดีค่ะ
Weiß ich noch von Modell haben jetzt hier wieder der Video
กราบ งามๆนะคะ สวัสดี ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ อีกห้าสิบห้าสิบกว่านาทีค่ะ กี่โมงแล้วอะนาฬิกาแบตเบิด ใกล้แล้วนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ เด้อพี่น้องเด้อนิ่มบ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว ไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้ว ในช่อง ในช่อง YouTube ของนิ่มนะคะใช่ล่ะ ไปไสเบิด ไปไสไปไสประเทศหยังวะ มีแต่คนเอาแต่ใจ ก็บ่พยายามไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปนะคะ เราไม่ไปแล้วนะคะ เราไม่ได้ไปแล้วนะคะ คุณอิหยังก่อชื่อหยังก่อตุมตามบ่รึชื่อหยังก่อนั่นจำชื่อกันบ่ได้แล้วบ่ได้ไลฟ์โดน ตอนนี้นิ่มอยู่ที่ใต้นะคะ นิ่มกลับลงมาอยู่ที่บ้านที่ใต้แล้ว นิ่มไม่ได้ขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ทักทายมาว่านิ่มไม่ไป ขึ้นไปสกลนครเหรอ ไม่ขึ้นไปเหรอนู่นนี่นั่น นิ่มไม่ได้ไปแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้นิ่มอยู่ใต้นะคะ แล้วก็คืนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ เกาะมุกนะคะ เรามากับเพื่อน สวัสดีค่ะ ช่องแมวน่ารักนะคะ สวัสดีนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ <coughs> โอ้ยบ่ค่อยสำบาย อากาศเย็นค่ะพี่น้อง ลมเย็นเย็นลมวีวีพัดหีวือวือพี่น้องเอ้ยลมเย็นดีค่ะพี่น้อง
Nein, ihr seid von rechts gekommen.
ตรงนี้คือหน้าหาดนะคะ นิ่มอยู่ direct to เอ่อ the beach เลยนะคะ หน้าหาดเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ข้างหน้านะคะ เห็นบ่ค่ะเหลี่ยมหยาบๆไว้น้ำนี่นั่นน่ะ
Doch.
Echt?
Wir sind von da.
นี่รอรอสิเคาท์ดาวน์ค่ะพี่น้อง รอเคาท์ดาวน์นะคะ
Von da gekommen.
ใกล้จะพศใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพี่น้อง
Einmal rumgefahren.
ขอให้ ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
Weil ich habe
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายไป แนวใดบ่ดีถิ่มไปกับปีนี้พี่น้อง พศใหม่ปีใหม่ ขอให้ทุกอย่างเข้ามา
Ja.
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา บ่ว่าสิเป็น
Beobachtet, ihr seid ja hinter
โชคลาภเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง สองปีเราเจ็บปวดมามากพอแล้วนะคะ นิ่มคือกันเจ็บปวดมามากพอแล้ว ต่อไปนี้ขอให้รวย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 ลูกค้าเข้ามาหลายๆหลายๆเด้อ ให้เอาแล่นส่วนเอานำบ่ทันพี่น้อง ไปไสเบิดแล้วค่ะ ไปไสเบิดค่ะ เข้ามาเยอะๆกันค่ะ บ่เข้ามาสิหนีจากละเดะ
Im Hell.
บ่เข้ามาหนีจากอ่ะพี่น้อง Prost Prost ค่ะ Prost Sister Prost
Prost.
Hello Prost
Ja, Prost.
Prost Prost ชนแก้วค่ะพี่น้อง กินโค้กนะเนี่ยกินโค้กกินโค้กพะนะ โค้กคือขมแท้ เขาผสมหยังมาให้เนาะ สวัสดีค่ะ เสียไปไสหมดพวกเจ้า ฉลองปีใหม่กันบ่ I think everyone they make a new year party so they don't have time for look handy.
Yeah, every month make a New Year party and we stay here in nowhere.
Yes.
Somewhere in nowhere.
Yes.
Somewhere nowhere.
Huh?
<laughs>
Am Arsch der Welt.
Somewhere in nowhere, am Arsch der Welt, keine Party. Scheißdreck.
Shit. Shit heaven.
Cheese
Scheißdreck.
Scheißdreck.
So ein Mist.
So ein Mist.
Ja, Shit heaven.
Cheese
Scheißdreck.
เข้ามาแหม เข้ามาแหม เข้ามาแหมค่ะ นิ่มเห็นที่อุบลนะคะ เจ๊ลินกำลังจัดงานปาร์ตี้
Hey,
นะเป็นตาเมิน
where you are now?
YouTube Channel <laughs> ไปทัวร์เลยข่อยมื้อเนี่ย ไป TikTok ข่อยก็บ่เคยไลฟ์จักเที่ยข่อยก็ว่าก็มาไลฟ์เดี๋ยวข่อยก็มาไลฟ์ YouTube ของข่อย
Hey, Servus F C, ja?
เออ
Aber Derry!
เออ เนี่ยลุงมาแล้ว
Oh.
ลุงมาแล้ว สวัสดีปีใหม่ลุงมาเซลวุฒฮาวาเดียรีสวัสดีปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ปีนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เราอยู่ที่นี่เราอยู่ที่ใต้นะคะ
เอ้ย
ปักใต้บ้านเรานะคะ
ร้อยคนสองร้อยคนแล้วแล้วแล้วเร็วเร็วเร็ว
เออ สี่ร้อย คนแล้วนั่นน่ะ ขอบคุณสำหรับ สี่ร้อยคนนะคะ
อะไรสี่ร้อย
Yes I talk สี่ร้อย สี่คน I บอกว่า สี่ร้อย
สี่คนนะโอ้โหมีมีสองหมื่นเจ็ด follower and สี่คนดูอะโอ้ย
มี <laughs> ห้าคน สี่คน
โอ้ย
ลุงบอกว่ามี สองหมื่นเจ็ด
แก้ว
ลุงบอกว่ามี สองหมื่นเจ็ดพัน subscribe แต่คนเข้ามาดู คือมีส่ำนี้ เสียไปไสเบิดพี่น้อง ทักทายเข้ามาได้เด้อค่ะ พวกเจ้าเป็นใบ้เป็นกึกบ่ค่ะ รึจั่งใด
รวยรวยรวย
คือมาเสียงดังอีหลีว่ะ เออ เสียงดังฟังชัด เราอยู่ข้างบ้านเราว่านอนแล้วบ่ เพื่อนบ้านเราอะ ไทพี่น้องเพิ่นนอนแล้ว
Hey,
แต่ว่าเรายังไม่นอนนะคะ เรารอ
alles gut. Das Ding ist doch nur mal
เหล้าไม่หมดเราไม่นอนนะคะ
oder?
เหล้าบ่หมดลุงว่าบ่ลุงบ่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็รอเคาท์ดาวน์แล้ว เรือกะแล่นอยู่หม
Für was, für was, für was,
ดคืนพี่น้องวุ่นวันๆอยู่หมดคืน เรือ แล่นอยู่พู้นน่ะ
für was fahre ich dreihundert Kilometer?
เรือแล่นอยู่หมดคืน
Um uns zu sehen.
แน่ เสีย อีกแล้วเสีย
Oh, den halt, wenn es ankommt, heb mal den Daumen raus.
อีกแล้ว เสีย อีกแล้ว
Das soll es so jetzt nicht.
Der brennt aber ganz schön. Der kann ganz schön viel drauf.
เสียแล้ว โอ๊ย บ่ม่วนเลย ไลฟ์บ่ม่วนเลยมื้อนี้ไลฟ์บ่ม่วนเลย
Ja.
สิได้เซาไลฟ์แล้วล่ะ ไลฟ์บ่ม่วนเลย
Wie kommt?
สองคน
Los.
สองคนสิโคตรแล้วเดะเนี่ย สิปิดแล้วเดะเนี่ย บ่มีผู้ใดทักทายเจ๊นิ่มกับลุงทอมเข้ามาเลย ลืมกันแล้วบ่ ลืมกันแล้วบ่พี่น้อง เสียอีกแล้ว เสียอีกแล้ว หายไปทีละคนสองคน เอาขออีกเวลาหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาที ไม่สิ หนึ่งนาที เก้าวินาทีนะคะ เดี๋ยวนิ่มก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เข้ามาก็เข้า บ่เข้าก็สิปิดไลฟ์แล้ว หนหวยแล้ว บ่มีคนเข้ามาเบิ่ง เริ่มสิหนหวยล่ะ เหลืออยู่ผู้หนึ่งขอบคุณสำหรับคนที่นั่งเบิ่งนิ่มอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่ทิ้งกันนะคะพี่น้อง <laughs> พวกเจ้าพากันไปไสเบิด <laughs>
Dass er wieder in die Richtung kommt.
เจ้าก็ข้อยนั่งบ้าเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะ No more election sound
Für
Marijuana Marijuana โชคดีร่ำร่ำรวยสบายดีพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ